Fantasian Neo Dimension part ที่ สิบเอ็ด ครับผมปาลุยกันเลย เกือบเผลอกดเริ่มเกมใหม่แล้วไหมล่ะ ไม่ได้เล่นนานมาก เออทำไมผมมาอยู่ตรงนี้นะผมลืมอะคือไม่ได้เล่นนานจริงๆนะ ไปตรงนี้เหรอ อันนี้ก็ยังล็อกอยู่ หรือว่าต้องเข้าไปในบ้านวะ เราเพิ่งออกมาจากบ้านหรือเปล่า ล็อก สงสัยก็ต้องกลับไปที่ในเมืองเนอะ ป่ะ อ๋อนี่ไง
キーナ。
คีน่า
あんなオーウェン。
ฉันไม่เคยเห็นโอเว่นเป็นแบบนั้นมาก่อนเลย เขามีคำทำนายสุดท้ายนะ อะไรเหรอ คำทำนายสุดท้ายของโอเว่นคือเราจะได้เดินทางร่วมกัน มันต้องเป็นเรื่องจริงใช่ไหมล่ะ มากับฉันเถอะ ถ้าโอเว่นบอกแบบนั้น
やっぱり私、オーウェンとちゃんと話す。
มันแปลกมากเลยนะ ฉันว่าฉันควรจะไปคุยกับเขาก่อนดีกว่า
ダメだ。
ไม่ เธอทำแบบนั้นไม่ได้แล้วล่ะ
どうして？
ทำไมล่ะ
どうしても。
เออ เธอแค่น่าจะทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว
俺は
โอเว่นเขาขอให้ฉันดูแลเธอน่ะ
オーウェンと約束し
ฉันสัญญากับเขาแล้ว ขอให้ฉันได้รักษาสัญญาได้ไหม
レオは
แต่ว่านะเลโอ
たらいい。
ฉันไม่รู้ว่าฉันควรต้องทำยังไงอะ
わからない。
ถ้างั้นก็มีแต่ต้องลองหาคำตอบด้วยกันดูแล้วล่ะ
俺の記憶と。
ความทรงจำของฉัน เป้าหมายของเธอ บางทีเราอาจจะช่วยเหลือกันได้นะ
レオは。
เลโอ
わかった。
โอเค ฉันจะไปกับนายนะ
とはいえ、
ตอนนี้ตกลงเรียบร้อยแล้วว่าจะไป
マスターに相談して。
แต่ว่าเราจะไปที่ไหนกันดีล่ะ ซิดบาร์เทนเดอร์อาจจะมีไอเดียอะไรบางอย่างก็ได้นะ โอเค เหมือนเราจะต้องไปหาตาลุงไข่เจียวที่เป็นเจ้าของบาร์นั่นนะครับผม ไปเดินทางกัน คงไม่ต้องคุยอะไรกับไอ้หมอนี่หรอกมั้งเนอะ เพราะว่าไม่มีไม่มีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่อง เออ ได้ละ ได้มอน <laughs> ไม่ใช่ได้ของอะไรนะ ได้มอน กล่องนี้เราเปิดไปแล้ว เราก็ต้องเดินทางต่อ ไม่ชินกับมุมกล้องแบบนี้เลย อยู่ไหนเอ่ยตะลุงไข่เจียว เดี๋ยวแวะมา save ก่อนนะ เอาคนนี้มี quest เหรอ เดี๋ยวขอขอ save ก่อนค่อยทำ quest นะ
あの人
สวัสดีเจรอแฟน
かしら。
ที่จริงก็ไม่อยากจะช่วยเลย เขาอยู่ไหนนะ เขาบอกให้ฉันรออยู่ที่นี่น่ะจัตุรัสกลางเมืองตรงนี้อะเออขอโทษนะคะ ช่วยหาแฟนให้ฉันหน่อยได้ไหม เขาทำงานอยู่ที่ท่าเรือน่ะ ไม่ได้หมายความว่าฉันอยากมีแฟนให้หาแฟนให้นะ หมายถึงแฟนแฟนฉันหายอ่ะ ฉันมีแฟนอยู่แล้วนะ ฉันจะรออยู่ที่นี่นะ เผื่อเขาจะมา ท่าเรือเหรอ ได้ไปที่ท่าเรือ ช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนกับความรัก อาจจะทำให้เรามีดวงเรื่องความรักมากขึ้นนะครับผม อ่ะคุยคุยได้ไหม เข้าไปได้เหรออ่ะคุยหน่อยละกันคุยหน่อย หรือว่าไอ้หมอนี่เป็นแฟนวะไหนมาที่นี่เพื่อทำงานเหรอ หรือว่าแค่มาดูเรือสำราญนะ มันถูกเก็บไว้ใช้ในโอกาสอื่นเนอะจะไปอ่ะ ตามหาแฟนให้เจนั่นอ่ะ เอ้าเข้าไม่ได้เหรอแล้วจะไปยังไงวะ เข้าไม่ได้ทุกคนอ่ะ แล้ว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 ต้องทำยังไง จุดที่เป็น quest ก็ตรงนี้ หรือว่าต้องกลับไปคุยอีกรอบหนึ่งวะ ไปบอกเจนั่นอีกรอบนะว่าเขาไม่ให้เข้า เจเขาไม่ให้เข้าเจเขาอยู่ที่ไหนนะเขาบอกให้ฉันรอที่เอาอันเดิม ช่างมันแล้วกัน ไปหาตะลุงร้าน ใช่ร้านนี้ไหมวะ ใช่ร้านนี้ไหมจำไม่ได้ อันนี้ร้านอะไรเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sandsea Temple เข้าไปดูแล้วกัน เอาไม่ใช่นี่หว่า อันนี้ร้านอะไรเนี่ย เดี๋ยวลองคุยคุยดูก่อนแล้วกันนะ มีของให้ขโมยไหมอ่ะหาแต่เรื่องขโมย ไงพวกมีอะไรอยากให้ฉันช่วยไหม ซื้อ item กับขาย item เรามีอะไรให้ขายด้วยเหรอ item อาวุธเกราะอัญมณี ถ้าซื้อ item ล่ะ ก็มีแค่ของที่เรามีอยู่แล้วอะ healstone สองพันเรามีหมื่นหนึ่งเออ ดู item กุญแจมีอยู่สี่ของก็เหมือนจะมีอยู่เยอะอยู่นะ อ่ะไม่ซื้อไม่ซื้อ ไปละ เข้าผิดร้าน ต้องไปหาตะลุงไข่เจียวอะ ร้านนี้แหละมั้ง ยังไม่หายเมาอีกเหรอลุงหลาย part แล้วนะเนี่ย บทเดิมบทเดิม บทนี้ล่ะ บทเดิม อันนี้ก็บทเดิมมาหาลุงนี่ เอออันนี้น่าจะเป็น quest หลัก เฮ้ยนั่นผู้หญิงจากร้านหมอดูเนี่ย เจอเธอแล้วเหรอ ถ้ายังไม่เจอจะมายืนหัวโดอยู่ตรงนี้หรือไงลุงเนี่ย ฉันชื่อคีน่านะ ฉันคิดว่าเรายังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ ไม่หรอกฉันเคยเห็นเธออยู่แถวๆนี้อ่ะ เธอก็เคยเข้ามาเดินเล่นแถวๆในเมืองอยู่ไม่ใช่หรอ แต่หน้าตาเธอดูดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย เอ๊ะ โอ้ยขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะจีบเธอหรอกนะ ฉันตั้งใจชมจริงๆนะ แล้วทางลีโอล่ะนายจำอะไรได้บ้างไหม มันก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อ่ะ ผมรู้สึกเหมือนว่ามีที่ไหนสักแห่งที่ผมต้องไปนะ ที่ไหนสักแห่งที่อยู่เหนือสถานที่ที่เต็มไปด้วยเครื่องจักรโมโหนี่เป็นไอเดียที่ดีเลยนะ ทำไมไม่ไปที่ Main Toy Box ล่ะ นายก็เคยบอกฉันว่ามันอยู่ที่รอยัลแคปิตอลนี่ มี Toy Box อันอื่นนอกจากที่นี่ด้วยเหรอ ก็ไม่ใช่ความคิดที่แย่นะ บางทีพ่อของผมอาจจะทิ้งอะไรบางอย่างไว้เบื้องหลัง ซึ่งจะช่วยกระตุ้นความทรงจำของผมก็ได้นะแม่เป็นจังหวะที่ดีเลยนะ มีเรือกำลังมุ่งหน้าไปสู่เมืองหลวง เพื่อไปยังเอ็นน่ะ ฉันคิดว่าฉันจะนั่งรถไปนะ แต่ฉันต้องดูแลบาร์ที่นี่ล่ะ แล้วก็มีงานอีกเต็มมือเลยอ่ะเอ่อของพวกนี้เป็นของนายนะ ได้รับตั๋วขึ้นเครื่องยูซ่า อ่านถูกไหมเนี่ยสองใบโอเค โห ตั๋วเรือสำราญเหรอ แน่ใจนะ มันดูแพงมากเลยนะเนี่ย
おい、ジョーちゃん、どうした？
นี่นี่นี่ยายหนูมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
偽物ね。
มันเป็นของปลอมนะเฮ้ย ถือตั้งนานไม่รู้ มันดูแป๊บเดียวรู้ นี่เธอรู้ได้ยังไงอ่ะ พวกมันมีกลิ่นคาวอ่ะ ของจากเรือสำราญหรูไม่น่าจะมีกลิ่นคาวนะ น่าจะมีกลิ่นที่มัน luxury กว่านี้ นี่คุณซิด คุณกำลังพยายามทำให้เราเดือดร้อนอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่อย่าคิดมากขนาดนั้นดิ ฉันไม่ได้จะทำอย่างนั้นหรอก ถ้าฉันคิดจะทำของปลอมน่ะไม่มีใครจับได้หรอก ฉันฝีมือขั้นเทพขนาดนี้ชิก็รู้สึกว่าคุณทำได้จริงๆนั่นเลยนะ ไม่ต้องเครียดกับรายละเอียดนะ เดินหน้าไปที่ท่าเรือทำตัวมั่นหน้าเข้าไว้ แล้วก็เดินขึ้นเรือไปเลยอ่ะ แบบมั่นๆน่ะ เฮ้ยคำแนะนำนี้มันจะมีประโยชน์ปะเนี่ย โอเคไปที่เรือนั่นจะได้ตามหาแฟนของเจคนนั้นด้วย
港は。
แล้วท่าเรือนั่นมันอยู่ที่ไหนเนี่ย
あっちだよ。
มันอยู่ทางนั้นน่ะ
うずら号が来たぞ。
อูซ่าทางนี้เสียงใครก็ไม่รู้
でっかい船だ。
โห ดูสิ ดูขนาดของมันสิ เหมือนผมเป็นเด็กนะไม่เคยเห็นรถแมคโคร รถแมคโครมาแถวบ้านเนี่ยวิ่งเห่อไปดูอะ feel เดียวกันเด๊ะเด๊ะ ไปที่อูซ่ากัน ตอนนี้นะจะเข้าได้แล้วหรอมั้ง ต้องคุยกับคุณคนนี้หรือเปล่าเนี่ย บทเดิมบทเดิม เอาคนที่เฝ้าอยู่ตรงนี้หายไปละ ชึบ เปิดแมปใหม่แล้วเว้ย เอ็นท่าเรือเขตใหม่ โจรโจรมา อะอะไรนะ สู้นะสู้สู้จับมันให้ได้นะ ลาก่อนนะตาลยอมแพ้เหอะนะ อืม ไปตายซะไอ้พวกแมลงวัน เอ้ตัวคนเดียวทำเป็นเก่ง เอาตัวมันออกไปซะ เอาเราต้องเล่นด้วยเหรอเนี่ย เออใช่จริงด้วย อยู่ให้ห่างจากฉันไว้ ไม่งั้นพวกแกได้ตายแน่คุณคิดว่าผมจะนั่งดูคุณต่อสู้กับผู้ชายสามคนเพียงลำพังอย่างนั้นเหรอ ก็ได้อยากจะทำอะไรก็เชิญ อุ๊ยเรียกหมามาด้วย ว้าว
และตอนนี้เราก็ได้เข้ามาช่วยชายปริศนาต่อสู้กับกลุ่มโจรนะครับ
เอาทำไมตัวละครเรารับตีนซะส่วนมากอะโอเคมาเปลี่ยน skill กัน High Slash ยิงโดนสองนั่นแหละ เปลี่ยน skill ใช้ Holy น่าจะโดนเยอะ โดนสามไหม ไม่ได้โดนแค่สองอ๋อ นั่นแหละ แรงกว่าหรือไงวะเนี่ย เราไม่ได้บังคับอ่า คุณคนนี้อ่ะ slash พอ อืม ยิงธรรมดาพอ ตูม จบ อ้าวปิดฉากไม่ลงเหรอลุง ไม่
ก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับผม แต่ในส่วนของของรางวัลที่ได้นั้น รู้สึกจะน่าผิดหวังนิดหน่อยนะครับผม
Potion เอส อันเดียว
あ。
โห
かわいい。この子、いい匂い。
เจ้าตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็มีกลิ่นของเด็กดีด้วย อย่าเลย มันไม่ชอบคนแปลกหน้านะ อ้าว ชอบเฉยเลย แบบนี้เราก็หน้าแตกดิ คุณแน่ใจเหรอว่ามันไม่ชอบคนแปลกหน้า มันอาจจะชอบเฉพาะคนสวยก็ได้อะ นี่เธอเป็นใครกันแน่เนี่ย ฉันไม่เคยเห็นกัฟทำแบบนี้กับใครเลยนะ เหมือนจะพอเข้าใจแล้วล่ะ กลิ่นของเธอเหมือนกับหมาป่าเลยนะ
消えちゃった。
นะเขาหายไปแล้วอ่ะ ใช่ก็เขาเป็นสัตว์วิญญาณไง สัตว์วิญญาณเหรอ
แล้วที่เป็นสัตว์วิญญาณหมื่นปี หรือว่าสัตว์วิญญาณแสนปีล่ะ กูเบื่อเด็กเปียวถังซานเว้ย
ขอบคุณนะที่มาช่วยอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นผมก็ใช้เวลาสำรวจอยู่สักพักใหญ่เลย
ต้องไปทางไหนต่อละเนี่ย หรือว่าต้องคุยกับทุกคนแถวๆนี้ ตรงนี้ก็มาได้ ตรงนี้เหมือนจะเป็นที่เดิมที่เรามาไหม หรือว่าเข้าเนื้อเรื่องเลยอะโอ้ไม่ใช่ อันนี้เป็นทางเดิมที่เราเข้ามา โอเค ไปตรงนี้มีทางไหนไปไหม ก็เป็นทางลงข้างล่างนะ คุยกับคนตา คนตาคุยไปได้อะก็ดีเหมือนกัน สองคนนี้ก็คุยไปได้ ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่เสียเวลาเยอะ คนนี้ก็คุยไปได้ คนนี้ก็คุยไปได้ หาขโมยของเลย เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงมา อย่าเพิ่งลงมา โอ้ยเกลียดมุมกล้อง มุมกล้อง เนี่ยเห็นอะไรวิบวิบแวบๆอยู่แถวแถวนี้ Motion S มาทางนี้ มีใครที่คุยได้ไหม ไม่มีเข้าเนื้อเรื่องก่อนเลย
わあ、
ว้าว
すごいね。
เรือลำใหญ่มากๆเลย มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วสิ อันนี้เป็นข้อมูลเรือนะครับผม
本当に綺麗。
สวยมากๆเลย
ねえ。
นี่ไม่คิดแบบนั้นเหรอ เออ เออ ก็แน่นอนอยู่แล้วสิ อืม นี่ดูตรงนั้นสิ เออเฮ้ย เดี๋ยวก่อนรอฉันด้วยสิ ถึงอย่างนั้นจิตวิญญาณของผมก็ไม่สามารถละทิ้งการสำรวจได้
เรามาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหม ยังไม่ทันได้ลงมาดูข้างล่างเลย เนี่ยข้างล่างตรงนี้อ่ะ ก็น่าจะลงบันไดตรงนี้ได้ด้วยหรอมั้งเนอะคิดว่าเดี๋ยวเดินสำรวจดูรอบๆก่อนแป๊บนึง ลงบันไดได้ไหม เหมือนจะไม่ได้อ่ะ โอเค เหมือนจะต้องไปทางนี้นะ ก็ไปเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมที่จะขโมยของ ได้ร้อยหนึ่ง เดินไปอย่างมั่นหน้า แล้วก็ขโมยของในกล่อง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะมีอะไรอยู่ตรงนี้ นั่นไง ไปทางนี้ละมั้งนะ ลงตรงนี้ได้ไหม แล้วจะลงทำไม อุ้ยลงมาเอากล่องไง ตรงนี้ไปไม่ได้ละ น่าจะต้องขึ้นเรือตรงนี้เลยละมั้งนะ ไม่ได้อะ โอเค มาทางนี้ก่อน คุณต้องการขึ้นเรืออูซ่าไหม ก็ขึ้นเลยดิ เดี๋ยวถ้าเรายังไม่ขึ้นล่ะ เราจะเดินมาทางนี้ก่อน ไม่ใช่เดินมาทางนี้ต้องขึ้นอย่างเดียวดีกว่า ไปขึ้นเลย
チケット。
แล้วถ้าเกิดโดนจับได้ว่าตั๋วเป็นของปลอมล่ะ ถ้าถึงตอนนั้นค่อยหาวิธีอื่นขึ้นไปเอาแล้วกันนะ
こういうのに。
โอ้ยฉันไม่ถนัดอะไรแบบนี้เลยอ่ะ มันกดดันมากเลยนะ
お客様。
สวัสดีครับ ขอดูตั๋วหน่อยได้ไหม ได้รับไอเทมตั๋วขึ้นเครื่อง
いいな。
คีน่าใจเย็นๆหน่อยสิ เธอดูมีพิรุธนะ
あの。
เออ โทษทีนะคุณหนู เอ๊ะ เอ๊ะ ค่ะ อะไรเหรอ
荷物は。
นี่คือสัมภาระของคุณทั้งหมดใช่ไหม
このチケット。
ตั๋วของคุณให้ใส่สัมภาระได้สิบชิ้นน่ะ
荷物。
เอ๊ะ กระเป๋าเดินทาง
まあ気になるだと。
เออ ใช่แล้วล่ะ แค่นั้นแหละ เดินทางแบบไม่ต้องพกสัมภาระเยอะน่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องกระเป๋าอีกเก้าใบนะ
なるほど。
โอ้ จุดนั้นยอดเยี่ยมมากเลยครับ
良い旅。
ถ้าอย่างนั้นเดินทางให้สนุกนะครับ บอนโวยักษ์คืออะไรวะ อ่านถูกปะเนี่ย
และหลังจากนี้ตัวละครของเราก็ได้ออกเดินทางไปยังเมนส์ทอยบ็อกโดยใช้เรือเหาะนะครับผม
ว้าว สวยจัด อลังการเวอร์เว้ย วันโวยักษ์เดินทางปลอดภัยนะ
มีฉากชาวเมืองมาส่งด้วยอลังการชิบ
ดูนั่นสิ
มันนี่สิเร็วๆเข้าไปข้างหน้ากัน นี่ดูตรงนั้นสิ
โอ้โหยอลังการจัด เหมือนไปเดททริปสุดหรูเลยเนี่ย
และแล้วเลโอและคีน่าก็ได้ออกเดินทางไปที่เอ็นและเกมก็ได้จบ demo ลงเพียงเท่านี้นะครับผมซึ่งเป็นฉากจบที่ทำเอาผมประทับใจมาก
ว้าว มันจะจบแล้วนะครับผมอุ้ยโคตรประทับใจอ่ะ ขอบคุณที่เล่น demo Fantasian นะครับผม จบ demo แล้วนะ แม้ตัวอย่างจะจบลงแล้ว แต่การผจญภัยของเลโอเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น คุณสามารถโหลดข้อมูลที่บันทึกไว้ในเวอร์ชั่นเต็มเพื่อเล่นต่อจากจุดที่คุณเล่นค้างไว้ได้ ส่วนที่เหลือของการเดินทางของคุณรออยู่นะ โอ้โหโคตรชอบอ่ะ ตอนสุดท้ายประทับใจมากอะทุกคนอะมากลับไปที่เมนูหลักก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเกม FANTASIAN Neo Dimension เวอร์ชัน demo นะครับผมส่วนเวอร์ชันเต็มนั้นก็ต้องรอดูก่อนนะครับผมว่ากระแสตอบรับของคลิปนี้ดีไหมแล้วก็หมายถึงคลิปที่ผ่านๆมาของเกมนี้ด้วยนะครับผมถ้ากระแสตอบรับดีผมจะซื้อตัวเกมเต็มมา cast แบบจัดเต็มเลยนะครับผมก็นั่นแหละขึ้นอยู่กับยอดวิวนะครับผมตัวเกมเต็มของเกมนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับผมถ้ากระแสตอบรับดีผมก็ซื้อได้นะไม่กินสเปคมากด้วยพร้อมกากๆอย่างผมเล่นได้สบายๆเลยเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนจบนี้นะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันใหม่เกมต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปละ